ก็ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ใน map ร้านอาหารของฉัน วันนี้เราก็จะมาเปิดร้านอาหารกันนะครับ อืม นี่ร้านผมเพิ่ง ผมเพิ่งสร้างได้วันเดียวทำไมมันเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูของดีกัน แล้วดูดิเชฟของผมนี่ เยอะนะ เดี๋ยวผมจ้างพนักงานก่อน แต่ก่อนอื่นผมต้อง เดี๋ยวผมไปเอาของดีก่อนทุกคน อาจจะยังไม่รู้หรือรู้แล้วก็จะมาดูกันนะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมให้เรากดตรงให้เราไปเหยียบแล้วเราก็จะได้เงินฟรีโดยการไม่ต้องทำอะไรเลยแค่รอเวลานะครับ เงินฟรีมันแล้วแต่ว่าคุณจะได้เท่าไหร่ผมได้มา มากสุดนะที่ผมเคยได้คือหมื่นหนึ่งนะ ครั้งที่แล้วผมได้หมื่นหนึ่งแต่ครั้งนี้ได้เก้าพันแต่ผมมีอยู่อีกสองพันก็กลายเป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งนะ เราก็จะมาจ้างพนักงานกันนะครับ จ้างเชฟ ก็ ไม่แพงนะไม่แพงนะแค่สองที่เปิดไปเมื่อวานผมยังรู้ว่าที่เดียวนะอืม เป็นไง ที่เราขยับได้ผมก็ขยับเลย ถ้าชั้นนี้เต็ม เดี๋ยวให้ใครอยากให้ผมอัดมาอีก คอมเมนต์ กดไลค์ก็ได้นะ ถ้ามีคนดูมาก หนึ่งคนเกือบสามคนอ่ะผมเดี๋ยวผมมาอัด part สองนะ แต่ขออนุญาตนะขออย่างกดไลค์ กดไลค์ให้มันก็ดีนะครับ นะครับ ถ้าผมไม่เห็นว่าผมหรือเปล่า ผมว่างนะ คอมเมนต์ที่ผม เอาไหม คอมเมนต์ก็ได้นะ ไม่ใช่ผมเป็นบ้านะ ผมอยากได้คอมเมนต์เนี่ย ถ้าคุณ ถ้าคุณยังดูคอมเมนต์นี่ผมถ้าคุณยังติดตามช่องผมอยู่เนี่ย อืม ได้ แสดงตัวหน่อยคอมเมนต์มา แสดงตัวหน่อย ผมอยากรู้ว่า เออมีคนกดไลค์ มีกี่คน ที่ไม่แต่ผมรู้ว่ามันน้อย ก็ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วว่ามีกี่คน แปดสิบคน ผมช่องผมอุ้ย เดี๋ยวมันยังไม่ให้สตาร์ทคลิปเลยไม่ใช่เหรอท่านผู้ชม ฉันต้องขอแล้วอ่ะ คือฉันจะขอ ด้วยจริงๆถ้ามีชั้นสองโอ้โห พอซานต้าคลอสมา เฮ้ยขยายก่อนขยายก่อน เผื่อซานต้าคลอสจะสนใจมาร้านเรา โอเคเราก็จะซื้อโต๊ะนี่มาหนึ่งตัว โอ้มา แล้วก็เลื่อนไป ซื้อไว้ก่อนนะครับอาจจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ค่อยทำใหม่แต่ละครั้ง ผมคือไม่เน้นเอากำไรนะเน้นขาดทุนจะบ้าเหรอ อันนี้เขาไม่เขาเน้นขาดทุน ก็เน้นกำไรสิครับ ใช่ กำไร คือกำไรไม่รู้จะหาไหนดี นะ เออพูดเล่นๆนะ ขอร้อง แต่มันก็ไม่มีใครมาบ้างนะเพราะไม่คือไม่มีใครดู ดูช่องผมอะ ไม่ร้องไห้เลย ตรงมากนะบอกให้ ก็ตรง ต้องใช้ใช้จะใช้ใช้จะใช้ ขายหมดแล้วหมดแล้วโต๊ะ คือโต๊ะไม่มี ตัว เขายังไม่เข้าเลยข้างหลังโจรอยู่วะ โจรแน่ โอ้โห อืมฮึ ซานต้าคลอสเขายังไม่ได้อาหารเลยนะครับเนี่ย หรือเขาอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ซานต้าคลอสก่อนที่ จริงๆผมอยากอยากสร้างแบบร้านชาบูมากเลยนะท่านผู้ชม แต่คือประเด็นคือประเด็นหลักไม่ใช่ว่าผมไม่อยากสร้างนะ ไม่ได้ คือสร้างไม่เป็น <laughs> จริง ขออนุญาตไล่นะคะ ไล่ไหนก็ไปครับ ไล่ลูกค้าที่ไหนไป วิธีไล่ลูกค้าก็ง่ายๆแค่ทุบโต๊ะออก แค่ลูกค้าก็ แค่ลูกค้าก็จะไม่มากินของเอ๊ะ เปล่าเปล่าผมจะย้ายโต๊ะเฉยๆจริงๆลูกค้าเกมนี้ทำให้ลูกค้าลดลงนะจากที่เรามี ไม่ใช่นั่น skill กันเพราะพื้นที่เราก็มีเยอะนะ ไม่ได้น้อยเลยนะเนี่ย กว้างเลย ต้องใช้แสงพื้นที่ดีๆ ใช้แสงของบ้านนี้ก็ได้ อันนี้ออกเลย เป็นอะไรดีล่ะ ไม่ใช้ไฟฟ้าไม่จำเป็นแล้วไม่ซื้อแล้วนะ เอาเป็นว่าใส่สกิลอะไรวางไว้ให้แล้วกัน มันไม่ได้เกะกะอะไรมากนะแต่ถ้าผมเอามีระบบ โอเค ทีนี้ให้อย่างเยอะ เดี๋ยวจะง่ายนะ คือเรามีสามทำแบบนี้ เขาเดินทะลุได้แต่เราเดินทะลุไม่ได้ แต่มันมีระบบนะถึงจะเลเวลสามท่านผู้ชม อีกเดียวใช่ไหม เชฟเราก็ทำอาหารช้าเหลือเกิน ทำเร็วๆหน่อยดิ ทันเวลาเลย แล้วในเกมนี้ สำหรับผมแล้วมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ ต้องทำอะไรในเกมนี้ไม่ได้ ไม่ได้สักอย่างไม่ใช่ว่า หวัง หวังสูงแก่ แต่ถ้ามันได้บ้างอ่ะก็ดี นะครับ ดูโต๊ะสัก จริง ของ เงินจะพอบอก มันจะพอไหม เอาเป็นว่า เป็นว่า วางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ ไหนๆ แต่ไม่ต้องไม่ต้องวาง จริงๆเราวาง นะผมรู้สึกว่าถ้าวางเราจะ ไม่เอาของ ของให้เด็กๆ โอเคแล้วค่ะ ต้องตัดตังค์ซื้อสามพันบาทเลย ผมเลยคิดว่าเสียใจ นี่ครับสามพันบาทเลยอะ อุปกรณ์อุปกรณ์อะไรไม่รู้ เอาโต๊ะเสียงดีเลยที่ขายชอบ มันเป็น ต้นไม้เยอะ อะไรแจ้งเตือน ขอโทษสำหรับแจ้งเตือนด้วยนะ ผมไม่ได้ปิดไว้นะ ผม จริงๆผมไม่ได้ขี้เกียจปิดนะแต่ อยากกดไว้อะ โอเคถ้าผมไม่พูดก็ขอโทษด้วยนะผม กำลังตั้งใจในการเล่นเกม นั่นแหละ แล้วเป็นไงร้านผมใช้ได้ ขยายมาอีกแล้วกัน ขยายแล้วกัน ไหนๆก็มีตังค์แล้ว เออ นี่ก็ไม่ได้มีเยอะเลยมีอยู่ เรียบร้อย แปลว่าอะไร ผมว่าผมจะตีชั้นสองเฮ้ย ชั้นสอง อืมทำให้มันเป็นอย่างนี้เลย ที่ผมว่าผมจะไม่ให้เชฟเดินออกเลย ปิดไว้อย่างนี้เลย ดีไหม ผมจ้างเชฟเขาไว้ตลอดนะ ต้องอยู่ที่นี่ตลอด นี่คือร้านอาหารของผมนะครับวันเปิดวันที่สองมีคนอยู่ประมาณตอนนี้มีคนเต็มร้านเลยนะครับ เพิ่งเปิดวันที่สองแต่คนเต็มร้านอ่ะ แต่เจ้าของอยู่ไหน เฮ้ย ใช้ได้ฮะ ใครอ่ะ เขาจะให้ดิบติดเราด้วย นะ เดี๋ยวทำไมคนนี้มันเยอะจัง เนี่ย ทั้งนั้นฮะ คนนี้เมื่อเยอะกว่าคนนี้สงสัยเป็นเพราะว่าซานต้าคลอสมาแน่เลย แต่ถ้าคนสีทองมานี่ผม จะขาไปสักเลย เออตอนนี้ ใครดูจนจบ คอมเมนต์เลยครับ คอมเมนต์บ้างก็ยังดีอ่ะ ไม่ทำอะไรเลยผมเหงา ช่วยคอมเมนต์นิดหน่อยนิดหนึ่งก็ยังดี นะ คอมเมนต์ก็ ถ้าคอมเมนต์ได้ก็คอมเมนต์นะ ผมอยากให้คอมเมนต์มากเลยนะ เอิมเราจะลาจากตรงไหนดี สาม เอ็ม คืออะไรสามล้านใช่ปะท่านผู้ชม ผมจำไม่ได้ผมไม่รู้ ฮะ ใครทำเงินตกไว้ที่นี่ ผมไม่อยากซื้อ วี ไอ พี เออท่านผู้ชมใครรู้ว่าเพชรเอาไปทำอะไรได้ บอกผมด้วยนะ ผมไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไร เพชรอะนะ เอาไปซื้อนี่ก็ซื้อไม่ได้นะ อยากรู้ว่ามันเอาไปทำอะไรนะท่านผู้ชม ใครรู้คอมเมนต์ได้ไหม ใคร ใครดูจนถึงตอนนี้อะ คือคนดูที่ผมรักที่สุด นะ แต่มันก็ไม่มีค่อยไม่ค่อยมีนะ เพราะว่า เขาเบื่อกัน นะ โอเคเราจากลาไปที่ร้านผมก่อน โอเคเราจากลากันจากตรงนี้นะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นการ ทำให้คลิปทำ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจของผมทำให้ ก็กดด้วยนะ กดด้วยนะ ขอร้องเถอะ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ไปแล้วครับ